ส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีการทำเกียร์เซตใหม่ออกมาขายไม่รู้ว่าจะเป็นเซตฮาโลวีนหรือเปล่าก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีละกันเพราะว่าตัวเกมเนี่ยในแผนปีนี้ตั้งแต่ที่ผมไปไล่ดูเนี่ย สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto วันนี้ผมขอแนะนำเป็นแอป UgPhone แอปพลิเคชันที่จะมาช่วยทุกคนฟาร์มเกมได้สะดวกขึ้นง่ายขึ้นแอป UgPhone เป็นแอปพลิเคชันในระบบคลาวด์มือถือเครื่องเดียวก็สามารถฟาร์มเกมได้ทั้งวันถึงแม้ว่าจะปิดอินเทอร์เน็ตไปแล้วปิดหน้าจอโทรศัพท์ไปแล้วตัวเกมก็ยังสามารถฟาร์มให้เราอยู่ได้ สำหรับใครที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้หรือว่ากลัวแบตเสื่อมแอป UgPhone ตอบโจทย์มากๆราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละสิบบาทตัวแพ็กเกจที่ผมจะแนะนำเป็นแพ็กเกจ เอ็ม วี ไอ พี ซึ่งแพ็กเกจนี้จะราคาแพงกว่าแพ็กเกจปกติหนึ่งเท่าแต่สเปคที่เขาให้มาสูงถึงสามเท่ากันเลยแพ็ค เอ็ม วี ไอ พี แพงกว่านิดหน่อยแต่ผมบอกได้เลยว่าคุ้มกว่าแน่นอน ใครที่สนใจดาวน์โหลดก็สามารถดาวน์โหลดแอป UgPhone ผ่านลิงก์ใต้ description ใต้คลิปนี้ได้เลยก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเจน้ำค้า Top Up Center ได้เลยร้านค้าจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็เปิดมานานกว่า เจ็ด ปี ทางร้านรับเติมทุกแพ็กเกจในระบบ iOS สำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ก็สามารถไปเติมกันได้ที่ร้านเจน้ำค้า Top Up Center ได้เลยลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description คลิปแล้วก็ใต้ปักหมุดคอมเมนต์กันเลยนะครับสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง isunfunny เกม LINE Rangers สำหรับคลิปนี้เนี่ยเราจะมาวิเคราะห์ความสามารถ Ranger ประจำเดือนพฤศจิกายนกันนั่นเองเนื่องจากว่าตัวใหม่เนี่ยก็จะมาในวันนี้ตอน สิบโมงเช้าแล้วบอกได้เลยว่าอัปเดตวันนี้เนี่ยยาวๆแน่นอนคลิปนี้เนี่ยอัดไว้ก่อนล่วงหน้าไม่รู้ว่าตอนที่ผมลงคลิปไปแล้วเนี่ยอ่าเซิร์ฟอาจจะเปิดแล้วหรือว่าอาจจะยังไม่เปิดก็ได้ก็ดูคลิปนี้ไปก่อนละกันคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์ Ranger ประจำเดือนหน้ากันละกันว่า Ranger ประจำเดือนหน้าเนี่ยจะมีตัวไหนเก่งบ้างและ Ranger ตัวไหนได้ปลดล็อกพรสวรรค์กันบ้างซึ่งตัวเกมเนี่ยก็ได้มีการเฉลยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละเอาละเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยว่าตัวเกมเนี่ยได้เฉลยอะไรมาให้เราดูกันบ้างอ่าก็เฉลยอันแรกเนี่ยเตรียมตัวอัปเดตเหล่า Ranger ประจำเดือนพฤศจิกายนนั่นเองซึ่ง Ranger เนี่ยก็มาในธีมฮาโลวีนอีกเช่นเคยเลยแล้วก็ Ranger ที่ปลดล็อกพรสวรรค์ในรอบนี้เนี่ยก็เป็นเจ้าตัวของรอนนักว่ายน้ำกู้ภัยกับเจ้าตัวของโคนี่เมดคนดังนั่นเองซึ่งสองตัวนี้เนี่ยถามว่าเก่งไหมผมคิดว่ามันเฉพาะทางมากๆก็มีแค่บางทีมที่เขาเล่นกันส่วนตัวผมมีทั้งสองตัวเนี่ยผมก็รู้สึกว่าการใช้งานทั้งสองตัวนี้เนี่ยก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมายเลยแต่ว่าเจ้ารอนเนี่ยมันก็ยังพอใช้งานได้ในระดับหนึ่งอยู่สำหรับคนที่ปั้น max เป็นเก้าดาว max นะผมว่ามันพอเล่นได้อยู่แหละสำหรับเจ้าตัวของรอนเพราะว่าตัวนี้เอาไว้แก้ทางตัวบินนั่นเองและความสามารถของเจ้ารอนเนี่ยถามว่าพรสวรรค์ของเขา จะปลดล็อกเป็นยังไงกันบ้าง ถ้าให้เป็นแบบความคิดของผมล้วนๆเลยนะก็คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆเนี่ยผมคิดว่าถ้าเขาอยากจะขายเจ้ารอนจริงๆเนี่ยอาจจะมีการ buff damage มาก็ได้ อย่างเช่น ยกลอยขึ้นเนี่ยปกติอาจจะยกลอยสิบวิ ถ้าตัวนี้มีการอัพพรสวรรค์มาอาจจะยกลอยเป็นสิบสอง วิถึง สิบห้า วิประมาณนี้ผมคิดว่าน่าจะขายออกได้ค่อนข้างที่เยอะเลย แล้วก็มีการ buff damage จากปกติเนี่ย damage พิษมันรวมๆกัน หมื่นเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะกลายเป็นสัก หมื่นสองพันเปอร์เซ็นต์ ถึง หมื่นสามพันเปอร์เซ็นต์ แบบนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะขายได้เยอะอยู่เหมือนกัน แต่ถ้าฉีกไปมากกว่านี้เนี่ยอย่างเช่นถ้า Ranger ตัวนี้เนี่ยมีพรสวรรค์อาทิเช่นแบบศัตรูที่ยืนไกลกว่า Ranger ตัวนี้ จะทำให้ Ranger ตัวนี้เนี่ยไม่รับ damage แบบลูโดแบบนี้ก็น่าสนใจเหมือนกัน ผมคิดว่ามันเป็นไปได้หลายทางเหมือนกันแหละ แต่เจ้าตัวของ mage คนดังเนี่ยผมคิดไม่ออกเลยว่ามันจะเป็นยังไง อย่างเช่นถ้าให้ผมเดาทางไปกลมๆนะ ผมคิดว่ายังไงตัวนี้เนี่ยอาจจะมีการ summon ที่นานขึ้นก็ได้ อย่างเช่นปกติเนี่ยเขาอาจจะ summon ประมาณ เจ็ดถึงสิบ วิแบบเนี้ยอาจจะทำมาเป็น สิบสองถึงสิบห้า วิแบบนี้ก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกัน ซึ่งสองตัวนี้เนี่ยคาดเดาทางพรสวรรค์ได้ยากมากๆ แต่ว่าถามว่าสองตัวนี้เนี่ยพรสวรรค์ถ้ามันมีมันจะเก่งไหม ผมคิดว่ายังไง meta ตำนานเนี่ยเขาก็น่าจะปั้นมาใช้อยู่แล้วแหละสำหรับ Ranger ทั้งสองตัวนี้ แล้วก็คิดว่าสองตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นตัวที่น่าจะให้มาเปิดหาประจำเดือนหน้าด้วยเหมือนกัน ก็น่าจะเป็นตู้พิเศษแบบนี้อ่ะก็รอดูกันละกันว่าจะเป็นแบบนี้จริงหรือเปล่า แล้วก็สำหรับฮาโลวีนปีนี้เนี่ยนี่ skin ป้อมมาแล้วครับฮาโลวีนปีนี้มีความพิเศษนิดหน่อยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีความพิเศษอะไรเพิ่มจากเดิมหรือเปล่า ซึ่งในรอบนี้เนี่ยกิจกรรมฮาโลวีนเขาไม่ได้แจกเกียร์ฮาโลวีนไม่รู้ว่าปี ก่อนหน้านี้เนี่ยมีแจกหรือเปล่า ซึ่งปีก่อนหน้านี้ผมถ้าผมจำไม่ผิดนะ น่าจะไม่มีแจกเหมือนกันอ่ะน่าจะห่างหายไปนานแล้วแหละสำหรับเกียร์ฮาโลวีนเพราะว่าเป็นเกียร์ limited ไปแล้วตอนนี้อ่ะสำหรับ skin ป้อมแซนลี่ปีศาจแมวเนี่ย skin นี้ถือว่าสวยมากๆเลย ใครที่เป็นสายสะสม skin ป้อมเนี่ย skin ป้อมนี้ก็ไม่ควรพลาดเลย Ranger ตัวแรกที่มาประจำเดือนหน้าก็คือเจ้าตัวของโคนี่วิญญาณผู้ยากไร้นั่นเอง ซึ่งตัวนี้เนี่ยถามว่าอา skill จะเป็นในแนวทางไหน ผมคิดว่านะ หลังจากที่ผมดูรูปแบบการออกแบบ skill แบบนี้แล้วเนี่ย เจ้าตัวของโคนี่เนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเป็นสายว่องไวกับไหวพริบสูงมากๆ ทำไมผมถึงคิดเห็นแบบนี้ เพราะว่าตั้งแต่ที่ตัวเกมทำมาเนี่ย ตัวของโคนี่เนี่ยถ้าทำเป็นสายพลังมันน้อยมากๆที่จะทำมา ส่วนใหญ่เขาจะทำมาเป็นสายไหวพริบกับสายว่องไวนั่นเอง และ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเป็นสายว่องไวครับผม อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเป็นสายไหวพริบนั่นเอง ผมคิดว่ายังไงเนี่ยก็หนีไม่พ้นสองสายนี้อยู่แล้วแหละ ส่วนสายพลังเนี่ยมันก็ทำมาบ้าง แต่ส่วนใหญ่ที่ทำมาเนี่ยมักจะไม่เก่งครับ โอ้โห พูดแค่นี้ก็คงจะรู้แล้วแหละว่าต้องเป็นสายอะไรถึงจะขายได้อะสำหรับ Ranger ตัวนี้เนี่ยถามว่าจะเป็นธาตุอะไรสายอะไร อันนี้ก็ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยรอบนี้เนี่ย Ranger น่าจะเป็นธีมธาตุไฟนั่นเอง ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าธาตุไฟในรอบนี้เนี่ยจะทำมาเก่งหรือเปล่า เพราะว่าปกติเนี่ยธาตุไฟเขามักจะทำมาแบบครึ่งครึ่งกลางๆนั่นเอง ตัวนี้ก็ไปลุ้นกันอีกทีละกันว่า skill เนี่ยจะมีทะลุอมตะหรือเปล่า ซึ่งผมคิดว่ายังไงเนี่ย ตัวใดตัวหนึ่งสักตัวหนึ่งน่าจะมีทะลุอมตะแน่นอนสำหรับตัวที่เป็นธาตุไฟในรอบนี้นะอ่ะผมคิดว่าอย่างนั้นแหละอ่ะตัวต่อมาจะเป็น Ranger ตัวอะไรตัวต่อมาเนี่ยเป็นเจ้าตัวของมูลขับปะนั่นเองที่จริงเนี่ยมันต้องชื่อว่ามูลกัปปะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยออกแบบรูปทรงก็เป็นตัวกัปปะอยู่แล้วแหละยังไงก็ต้องชื่อว่ามูลกัปปะแต่ว่าเขาเนี่ยแปลออกมาเป็นมูลขับปะซะงั้นเลยคืองงกับตัวเกมเหมือนกันว่าทำไมเขาแปลมาแบบนี้อ่ะสำหรับ Ranger เจ้ามูลตัวนี้เนี่ยยังไงก็น่าจะเป็นสายพลังไม่ก็สายว่องไวแหละเพราะว่าสองสายนี้เนี่ยเจ้าตัวของมูลมักจะทำมาบ่อยมากๆส่วนน้อยจริงๆที่เขาจะทำเจ้ามูลเนี่ยเป็นสายไหวพริบผมแทบจะไม่เห็นเลยว่าตัวมูลตัวไหนเป็นสายไหวพริบอะเท่าที่ผมจำได้เนี่ยมูลไหวพริบเนี่ยก็จะมีที่เป็นอามูลเล่าปี่กับเจ้าตัวของมูลอวกาศพวกนั้นอะที่ผมจำได้นะนอกเหนือจากนั้นก็เป็นสายพลังกับสายว่องไวหมดเลยอะตัวนี้ก็ผมคิดว่าน่าจะเป็นสองสายนี้แหละส่วนความสามารถ skill ก็ต้องไปลุ้นกันอีกทีละกันว่าความสามารถ skill ของเขาเนี่ยจะมีทะลุอมตะหรือเปล่ายังไงเนี่ยสองตัวนี้ต้องมีแน่นอนอย่างน้อยหนึ่งตัวที่ทะลุอมตะแน่นอนอะผมคิดว่าอย่างนั้นมาดูกันที่ตัวหลักของรอบนี้กันหน่อยละกันนี่ตัวหลักของรอบนี้ชื่อว่าบราวอสูรเขาเดียวนั่นเองซึ่งเจ้าตัวของบราวเนี่ยออกแบบมาในธีมของฮาโลวีนแต่ผมคิดว่ามันไปคล้ายคลึงกับเทพเจ้าสายฟ้ายังไงก็ไม่รู้อะที่เป็นเทพเจ้าของฝั่งญี่ปุ่นนะโอ้โหคือเหมือนมากๆอะตัวนี้เหมือนยักษ์ญี่ปุ่นที่เป็นสายฟ้าโอ้โหคือเหมือนแบบเหมือนเด๊ะๆเลยอะอันนี้ก็น่าจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากประเทศเขาเลยและตัวนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็น Ranger ใหม่ที่แบบน่าจะโหดที่สุดในรอบนี้แล้วแหละแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าธาตุของเขาเนี่ยจะเป็นธาตุอะไรซึ่งตั้งแต่ที่ตัวเกมทำมาในปีนี้เนี่ยตัวที่มันออกมาบ่อยที่สุดในปีนี้เนี่ยน่าจะเป็นธาตุแสงไม่รู้เหมือนกันว่าในรอบนี้เนี่ยเขาจะทำมาเป็นธาตุมืดหรือเปล่าเพราะว่าถ้าทำมาเป็นธาตุมืดเนี่ยยังไงก็มีโอกาสสูง มากๆอ่ะที่จะติด meta เพราะว่า meta patch นี้เนี่ยธาตุมืดมันมาแรงจริงแต่ถ้าทำมาเป็นธาตุแสงเนี่ยผมคิดว่าน่าจะน้อยตัวมากๆจริงๆที่เขาจะเอามาเล่นน่ะก็ภาวนาให้ตัวนี้เป็น Ranger ธาตุมืดละกันถ้าเป็น Ranger ธาตุมืดเนี่ยยังไงผมว่าน่าจะขายออกได้เยอะมากๆแน่นอนและที่สำคัญไปมากกว่านี้เนี่ยข้อมูลเชิงลึกเนี่ยผมได้ทำการไปเก็บรวบรวมข้อมูลมาได้มาชุดหนึ่งไม่รู้ว่าจะเป็นจริงหรือเปล่าหรืออาจจะเป็นการมโนของผมเองก็ได้คือผมแนะนำว่าให้คนดูฟังหูไว้หูละกันซึ่งข้อมูลที่ผมทำมาในชุดนี้เนี่ยคือในเดือนนี้มันไม่มีเกียร์ครบรอบพิเศษเลยและรอบนี้เนี่ยถ้าไม่ขายเป็นเกียร์กบก็น่าจะเป็นเกียร์อื่นๆผมเนี่ยคิดว่าทางผู้พัฒนาเกมเนี่ยเขาไม่น่าจะทำให้เดือนนี้มันเงียบผิดปกติและผมคิดว่าน่าจะทำมาเป็นรอบที่ ดึงดูด ruby ของหลายๆคนเหมือนกัน ซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีการทำเกียร์เซตใหม่ออกมาขาย ไม่รู้ว่าจะเป็นเซตฮาโลวีนหรือเปล่า ก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีละกัน เพราะว่าตัวเกมเนี่ยในแผนปีนี้ตั้งแต่ที่ผมไปไล่ดูเนี่ยเขาได้มีการทำเกียร์ใหม่ออกมาแล้วหลายรอบในรอบปกติ แล้วก็มันเนี่ยมักจะทำแบบเดือนเดือนเว้นเดือนแบบนี้ มันหลายรอบมากๆ และผมคิดว่ารอบนี้เนี่ยมันก็น่าจะมีสิทธิ์ที่จะทำเกียร์เซตฮาโลวีนใหม่มาเหมือนกัน ไม่รู้ว่าจะทำมาจริงหรือเปล่า อันนี้ก็ฟังหูไว้หูละกัน ซึ่งถ้ามันมาจริงๆเนี่ยมันจะมาด้วยกัน สาม ชิ้นก็คืออาวุธป้องกันแล้วก็ตกแต่งนั่นเอง ซึ่งเกียร์ฮาโลวีนเนี่ยตั้งแต่ที่ตัวเกมเปิดมาไม่เคยมีเกียร์เจ็ดดาวกับแปดดาวเลย ถ้ามันแบบมีโอกาสสูงจริงนะ ผมคิดว่าน่าจะทำมาเป็น แปด ดาวเลย อันนี้ก็มีสิทธิ์เหมือนกันสำหรับเกียร์ในเดือนหน้า ส่วนความสามารถของ Ranger ทั้ง สาม ตัวนี้ถามว่าจะเป็น combo ความสามารถหรือเปล่า ในแผนปีนี้ตั้งแต่ที่ผมไปไล่ดูมาเนี่ย คือแผนในปีนี้จริง ๆ แล้วผมไปดูมาตั้งแต่ต้นเดือนเลย คือ combo ความสามารถเนี่ยมันไม่มานานมากๆแล้ว มันจะมีแค่บางตัวที่มันมา แต่ว่าในรอบนี้ผมคิดว่ายังไงเนี่ยก็น่าจะเป็นความสามารถกลุ่มปฏิบัติการ Ranger มากกว่าผมคิดไว้ประมาณนี้เลย ส่วนความสามารถที่เป็นตัดแร่หรือว่าตัวหนืดเนี่ยผมคิดว่าในแผนปีนี้น่าจะยังไม่ทำมาในเร็วๆนี้หรอก เพราะว่าตัวที่มันยังเป็นตัวเก่งอย่างเช่นเจ้าตัวของอ่าบราวล็อกกับเจ้าตัวของบอสมืดเนี่ยมันยังเป็นตัว meta จ๋าๆอยู่ ถ้าอยากจะทำมาจริงๆเนี่ยมันควรจะทำเป็น damage ธาตุมืดที่แบบตัดแร่โหดกว่าบอสมืด อย่างเช่น ยิงข้ามหลัง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า จุดแบบนี้ อันนี้น่าจะมีสิทธิ์ติด meta สูงมากๆ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าไม่ทำมาแบบนี้เนี่ยตำแหน่งของตัว damage เนี่ยมันอาจจะเบียดได้ยากจริงๆ และยิ่งถ้าแบบอะ combo มันเป็น combo แบบพวกปฏิบัติการแบบนี้เนี่ยผมคิดว่ายังไงก็ไม่ติด meta ชัวร์ผมว่าในรอบนี้เนี่ยมันก้ำกึ่งอยู่ว่าจะเป็น combo หรือไม่ combo แต่ส่วนตัวผมฟันธงละกันว่าอาจจะไม่เป็น combo ความสามารถก็ได้ อาจจะเป็นกลุ่มความสามารถที่เป็นออกปฏิบัติการมากกว่านั่นเองสำหรับ Ranger ทั้ง สาม ตัวในรอบนี้ ส่วนใครเนี่ยที่คิดเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาได้ด้านล่างคลิปนี้ละกันว่าคิดเห็นยังไงกับ Ranger ในเดือนนี้กันบ้าง ซึ่งผมคิดว่าในทั้ง สาม ตัวนี้เนี่ยยังไงมันก็น่าจะมี Ranger ตัวนึงอะที่พอใช้งานได้อะหลักๆก็จะน่าจะเป็นตัวของแสงมืดแหละที่มันพอเล่นได้ ส่วนตัวอื่นๆเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเล่นได้ในระดับปานกลางแล้วกัน เพราะว่าในกลางเดือนหรือว่าช่วงแบบอ่าสัปดาห์แรกถึงสัปดาห์ที่สองเนี่ยยังไงเขาก็มีตู้แซมมาขายอยู่แล้วแหละสำหรับแสงมืดเก่าที่เป็นตัวที่ปลดล็อกพรสวรรค์แบบนี้เนี่ยน่าจะมีมาขายอยู่แล้ว แล้วก็อาจจะมีตู้พวกแบบตู้บอสตู้เจสสิก้าหรือจะเป็นตู้เจมแบบนี้มาขายอีกก็ได้ ตู้ไหนที่ยังไม่เคยมาเนี่ยน่าจะมาในเดือนหน้านี้แหละอ่ะก็รอดูกันละกันว่าตู้ไหนจะมากันแน่ ส่วนตัวผมคิดว่า Ranger ในเดือนนี้เนี่ยก็ ไม่อยากให้คนดูเนี่ยเอาตั๋วกาชาไป all in เลยเพราะว่ามันก็ใกล้จะถึงแบบสิ้นปีแล้วอะใกล้ถึงแบบรอบคริสต์มาสกับรอบของโคลาโบท้ายปีแล้วผมเนี่ยอยากให้หลายๆคนเนี่ยเก็บสะสมตัวกาชาไว้ก่อนดีกว่าเพราะว่า Ranger เหล่านี้เนี่ยยังไงถ้ามันเก่งอนาคตมันก็สามารถเปิดหาได้เรื่อยๆอยู่แล้วแต่ว่าถ้าสมมุติว่าอ่าในรอบเดือนธันวาเนี่ยมันเป็นโคลาโบ Ranger ที่เก่งจริงๆถ้ามันหมดเดือนไปแล้วมันไม่สามารถหาได้แล้วผมก็เลยอยากให้คนดูเนี่ย save ตั๋วเอาไว้ไปรอในเดือนธันวาคมดีกว่าธันวาคมเนี่ยน่าจะมีอะไรให้เราเปิดเยอะแยะมากมายแน่นอนรวมไปถึง Ranger ประจำปีแบบ Ranger ยอดนิยมประจำปีแบบนี้ก็อาจจะมีมาเหมือนกันอ่ะก็ประมาณนี้กันสำหรับคลิปนี้ใครที่คิดเห็นยังไงกับข้อมูลที่ผมได้พูดไปเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์มาแสดงความคิดเห็นกันได้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยและที่สำคัญไปมากกว่านี้เนี่ยใครที่สนใจเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม Ranger ในระบบ iOS ผมก็ขอแนะนำว่าไปจัดแพ็กเกจกันได้ที่ร้านเจน้ำมันค้า Top Up Center เลยร้านค้าจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดมานานกว่าเจ็ดปีทางร้านมีบริการรับเติมทุกแพ็กเกจในระบบ iOS ด้วยใครที่สนใจเติมแพ็กเกจไหนเป็นกรณีพิเศษเนี่ยก็อย่าลืมไปจัดแพ็กเกจกันได้ที่ร้านเจน้ำมันค้า Top Up Center ได้เลยหรือใครที่เป็นผู้ใช้งานแอป UgPhone หรือแอป แอล ดี Cloud อยากจะได้แพ็กเกจรายวันแพ็กเกจรายเดือนในราคาสุดคุ้มก็สามารถไปจัดแพ็กเกจกันได้ที่ร้านเจน้ำมันค้า Top Up Center ได้เลยลิงก์ก็จริงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description คลิปแล้วก็ใต้ปักหมุดคอมเมนต์กันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ละกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ